บอลไหลยัดมาครับอยู่ที่ทางด้านของผู้เล่นหมายเลข
เยี่ยมมากเบล
19ยังไม่ผ่านเอาแล้วผู้เล่นหมายเลข 7พลิกหนีมาลูกนี้แม่บอลของทางด้าน
มาแยกไปแยกไป
เยี่ยมฮอตเยี่ยม
เขี่ยออกมาก่อนครับทางด้านทีมงานของบวร Academe
พุทธบอลอยู่ไหนพุทธ
บอลทุบ
ตัววิ่งตัววิ่ง
สรวิทย์ ทุบมาลูกนี้
ตัวกดดันตัวกดดัน
ตีบอลออกมาทางด้านกับซ้าย แล้วยัดลูกนี้เรียบร้อยครับแม่เป็นผู้เล่นหมายเลข19ครับ ยิงขึ้นหนีขึ้นไป3-0ครับ
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวเตรียมพร้อมนะผมขออนุญาตให้อาจารย์เปลี่ยนพุทธนะ แล้วดูนะไอ้พุทธมันเล่นอะไร ไอ้พุทธมันเล่นอะไรเอ็งเล่นเหมือนไอ้พุทธอ่ะ ถ้าให้เอ็งเรียนวันนี้เอ็งเรียนอย่างเดียวเลยถ้าไม่รู้หรอก ไอ้พุทธมันไปไหนเนี่ยไอ้พุทธมันเดินหาพื้นที่
แยกไปแยกไปมาทางนี้ถูกแล้วไปเลยไปเลย
แล้วไหลออกมาครับอยู่ที่วิทยวัฒน์ จังหวัดไม่ผ่านครับโดนดักบอลได้
เห็นยังพุทธเขาวิ่งไล่บอลเราก็เหมือนเราไปเล่นบอลในสนามเหมือนที่เราซ้อมมันแหละ
แยกเลยมาทางนี้ถูกแล้ว
เหมือนกัน
บอลทุบของด้านทีมงานของบวร Academe
เอาบอลดิ
พีท
มานะเข้ากลางดิ
อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข22ก็เปิดหนุนขึ้นมา ได้เป็นบอลทุ่มของทางด้านทีมงานของบ้านเบียร์ FC ครับ ถูกมาลูกนี้บอลได้อยู่ที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลข8โยกหนีมา อย่างได้อยู่ที่ทางด้านของรัติกรจ่ายมาติดทางด้านเดชโดยทางด้านผู้เล่นหมายเลข19ครับของบอลหนีมา รัติกร ให้มาอยู่ที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลข19ครับเปิดยัดมาอย่างไม่ผ่านเขี่ยออกมาก่อนครับบอลอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข3ลงใส่ด้วยขวาลูกนี้แม่เอาละขยับต่อมาลูกนี้ทางด้านของบ้านเบียร์ครับหนุนกลับมาใหม่ บอลอยู่ที่ทางด้านของรัติกร ให้มาลูกนี้ครับ ดึงครึงไว้แล้วโยกยัด บอลเตะแบ็คขึ้นมาครับแม่เอาจะขออภัยครับเป็นลูก corner kick ของทางด้านทีมงานของ บ้านเบียร์ FC ครับ เลยสั้นๆมาครับทางด้านของบ้านเบียร์ แล้วโดนทางด้านของวิทยวัฒน์ครับดักได้ไหลเข้ามาตรงกลางอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข3ไปได้ไหมลูกนี้แม่บอลอยู่ที่ทางด้านของรัติกรแตะหนีมาลูกนี้แม่หลุดออกไปครับดาวลูกเตะแบ็คขึ้นมา
เข้าคนเดียว
ฮะ อะไรนะ มีเขาเรียกอะไรเต้นเต้น เขาบอกอยากไปดูบอลแล้วแต่บอกมึงลงไปเล่นให้ดีอย่าได้พาไปดูบอล
ลูกเตะแบ็คขึ้นมาครับ
ดียืนอยู่ยัง
เป่าไปปัดเป่าหูไปเดี๋ยวค่อยลงไป แล้วลงมาจะแบ่งไอ้พุทธอ่ะ
เขาอยากไปดูบอลเนี่ยบอกมึงลงไปเล่นให้ดี
มาช่วยกันหน่อยดิ แค่นั้นแล้วพอเนี่ยตัวเนี้ย
บอลหลุดออกมาครับได้เป็นบอลทุ่ม
คือตัวเนี้ยพอ
ด้านของ
รอรับบอล
บวร Academe ครับ
ทำอะไรแม่งบอกทำหมด วิ่งแต่นี้เราเข้าใจไหมเราก็ต้องบิวของเราบางคนไม่เป็นอย่างนั้นเด็กมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันเป็นเหมือนกัน
หลุดแต่แบ็คขึ้นมา
แต่นี้พอคนไม่คุ้นน่ะ
มาขึ้นหน้าเลย
มันไม่เล่นไอ้นี่มันเล่นไอ้เนี่ยเล่น คนไม่คุ้นแสดงว่าเจอ
องศาดูหลังด้วยองศา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละถูกแล้วไปเลย
หลังหลัง
ไปเลย
เปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ครับโดนดักได้ แล้วแม่โยกยังไม่พลาดครับเปิดบอลของด้านวิทยวัฒน์ดึงเข้าขวายัดหูยังติดบล็อกโอ้สไลด์บล็อกไว้ได้ครับแม่
ไปเลยไปเลย
บอลกระชากลากมาเองครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข8
มาครับ
บอลทุ่มครับทางด้านของบวรอะคาเดมี่เปิดยาวๆมาลูกนี้แม่ บอลหลุดออกไปครับได้เป็นบอลทุ่มของด้าน บันเดเอฟซีครับ
พุทธไม่ไหวยกมือนะพุทธ
ครับดี ไอ้นิก
ไม่เอาเด้ลูกเนี้ย
ไปเลยขึ้นไปดิมาขึ้นดิแยกไปดิ
แล้วเก็บได้บอลได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข3จ่ายต่อมา วิทยวัฒน์คืนกับตั้งกันใหม่ บอลโดนดักได้เอาเลยครับไปแล้วครับทางด้านของผู้เล่นหมายเลข19ครับของด้านบ้านเบียร์ลองใส่ลูกนี้ผู้สับตัว ดูว่าเซฟได้ครับลูกนี้ครับแม่
มาร์คตัวเนี้ย
ได้เป็นบอลทุ่มครับของด้านบ้านเบียร์ ทุ่มย้อนกลับมาครับอยู่ที่ทางด้านของผู้เล่นหมายเลข3จ่ายออกมาลูกนี้แม่บอลลั่นหลุดออกไปครับได้เป็นบอลทุ่มครับทางด้านของบวรอะคาเดมี่
แยกดิ
พี่บิ๊กอยู่หลังเขาดิพี่บิ๊กอยู่หลังเขา
แล้วแตะหนีมายัดเรียบร้อยครับแม่เป็นผู้เล่นหมายเลข19ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พยายามผู้สินเป็นตัวครับ
มันก็รู้ประสบการณ์ตัวเอง
การเป็นตัวครับอย่าลืมเอาบัตรประชาชนมายื่นตรงนี้ด้วยนะครับ
ไม่ได้ นั่นแหละ มองบอล ลงพื้นที่ไป เบาๆขึ้นหน้าเลย น่ะแยกขึ้นหน้าดิขึ้นไป
เอากับบอลทางด้านบวรคาเดมี่
ช้าไม่เป็นไร
บอลอยู่ที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลข19ครับแทงช่องนี้มา ลึกโดนทางด้านของธนเดชแม่บังหลุดออกไปครับ
ไหวเปล่า
ลูกเตะแบ็คขึ้นมาครับทางด้านของบวรคาเดมี่ตามหลังอยู่ที่0-4
พร้อมยังพร้อมจะเล่นยังพร้อมวอร์มหน่อยวอร์มหน่อยเร็วเลย7 นาทีเร็ว
ยืนได้ยืนได้เดิน
เยี่ยมเดียว
มาเข้าดิ
มาดูที่ผู้เล่นหมายเลข3ครับหนุนกลับมา แล้วไหลมาลูกนี้ได้ไหมยัดด้วยขวาแม่ดาวดูคอร์เนอร์คิก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเร็ว
ในด้านของบ้านเบียร์เอฟซี
พร้อมยังพี่วอร์มหน่อยพี่
คู่ต่อไปก็แต่งองค์ทรงเครื่อง
วิ่งเลยวิ่ง
อบอุ่นร่างกายให้พร้อมเลยนะครับเดี๋ยวเรียกตรวจเช็คหลักฐานนะครับ ครับ อนุบาลเพชรบุรีครับกับทางด้านทีมงานของ
เดี๋ยวเสาแรก
ดาวสิงขอนครับ
เส้นตรงเส้นตรงเส้น
มาตรวจเช็คหลักฐานได้เลยนะครับ ได้เป็นบอลทุ่มครับทางด้านของบ้านเบียร์ FC
มาเลย
เดี๋ยวพอด
โดดต่อมาลูกนี้ไม่มีใครครับบัง เอาเป็นบอลทุ่มครับ ลึกมาถึงผู้รักษาประตูนี่คว้าไว้ได้
มาขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
ปัง จะไม่โยน
ได้อยู่ได้อยู่
เสียแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ สวยเนี่ย
อยู่ที่ทางด้านของ ไหลออกมา ยัดมาลูกนี้แม่ได้เป็นลูกเขาได้คิกของด้าน WFC ขออนุญาตผู้สิทธิ์ครับขออนุญาตเปลี่ยนเอาไว้เลข3ออกมาพักครับ
บอสวิ่งไหนพุทธนะ
แล้วก็ทางด้านของบ้านเบียร์ครับ เอาไว้เลข เดี๋ยวให้เล่นเพลงนี้ก่อนครับ
เย็น
เปิดยัดมาลูกนี้แม่ลูกไปครับขออนุญาตผู้สิทธิ์เปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข47ออกมาพักครับ
บอยบอลดูไอ้พุทธ
มาครับ
ดูมันจะเล่นไง
มาไม่ต้องขึ้นเยอะ
เข้าไปรับบอลหน่อยพี่ใครเข้าไปรับบอลคนหนึ่งบอสเข้าไปรับบอลคนหนึ่ง
มาเข้าไปกลางหน่อยเข้าไปกลางหน่อย
บึ้ม ตู่ไม่ใช่รับประตูตู่ยังวะ ตู่ยังวะ วิ่งไปเยอะวันนี้วิ่งเยอะวิ่งเยอะมากพลังงานเยอะ มาร์คอยู่หลังไหน
ลูกเตะแบ็คขึ้นมาครับ
เออพอมาร์คพอมาร์คพอตรงนั้นแหละโอเค พอเตะปุ๊บพร้อมวิ่งเลย
ของวิ่งเลย
ไปเลยมาร์คไปมาร์คเอามาร์คไปเล่น
แล้วมาลูกนี้โดนเคลียร์เที่ยวไปก่อนได้เป็นบอลทุ่มขึ้นมาของบวรอะคาเดมี่
นู่นเลยข้างในพี่เดี๋ยวทุ่มไปไหนพีท
มา
เดี๋ยวแป๊บหนึงครับแป๊บหนึง
พร้อมหน่อย ทุ่มเร็วเร็วทุ่มหน้าประตู
มา
พีทพร้อมดิพีทเอ้ย
เขียวมา เอาแล้วบอลของทางด้าน บาดเบียร์ ไปได้ไหมลูกนี้แม่ยังเก็บบอลไม่ได้ครับใช้ตัวบัง
เดี๋ยวกลับไปทำดิเฮ้ย
เดี๋ยวเปิดทิ้งออกมาครับบอลได้อยู่ที่ด้านผู้เล่น
มาลงไปช่วยดิ
รับพี่
แล้วมาไปอยู่ด้านแหละมาเลย
ยัดมาลูกนี้ติดบล็อก
เยี่ยม
เออเยี่ยม เฮ้ยเอา
ตรง
ได้ไปลูกเตะคอร์เนอร์คิกของด้านทีมงานของ บาดเบียร์ FC
เดวเสาแรกเดวเดว
แล้วลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งมาก่อนเอาแล้วโต้กลับได้หรือไม่ครับบวร
ไปเลยไปเลยไปเลย
Academe แล้วแม่ไม่ผ่านเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับ
เยี่ยมเยี่ยมมาร์คเยี่ยม พี่อย่าเพิ่งรีบขึ้น
ขออนุญาตผู้เสียเปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข3ออกมาพักครับแล้วส่งผู้เล่นหมายเลข11ลงเล่นแทน
มาเข้ามาบอลดิ มา เน็กไปเล่นล่างดีเว้ย มาขึ้นไปดิ
มีกลางตัวนะสองคนนี้ขึ้นหน้าสบาย
บอลของด้านบ้านเบียร์ FC ครับ
เด็กอะเข้าใจปล่อย เดินมาร์คเดินมาร์คเดิน
แล้วเปิดยาวๆขึ้นมา บ้านเบียร์เก็บได้ครับ แล้วกระชากรากมาโดนทางด้านของบวร Academe ครับสกัดทิ้งออกไป
แมตช์ดีๆสุดเลยค่ะโดนน้อยสุด
เฮ้ยปาไปคืน
บอลของทางด้านทีมงานของบ้านเบียร์โยกมาลุยไม่ผ่านครับเอาละครับเป็นทางด้านของบวร Academe เปิดขึ้นหน้ามาลุยไม่มีใคร
บอสวิ่งเข้าหาบอลเลยบอสบอลอยู่ไหนวิ่งเข้าหาบอลเลยนี่ไงไปดิ
มาขึ้นวิ่งมาวิ่งเลย ขึ้นหน้าลุยเลยนะ
โดนเขี่ยทิ้งออกมา ขออนุญาต เดี๋ยวให้เล่นก่อนนะ ขออนุญาตผู้สินเปลี่ยนผู้รักษาประตูครับ
ถึงบอกว่าเวลาเตะให้มันมี basic ไงใจไม่เล่นมัน นี่มันไม่มี basic มันมีใจ กายกับใจมัน
บอลเตะไปขึ้นมาครับทางด้านของ
มา
ที่อื่น
บ้านเบียร์ FC
ผมบอกผมไม่ให้วิ่งบอลผมไม่มีวิ่งไหมมึงเล่นได้มึงเล่น ไอ้ยืนเป็นคิว
พอพอพอให้อยู่หน้าผมไว้
เปิดขึ้นหน้ามาลูกนี้ครับแม่บอลกระชอก
วิ่งดิวิ่งดิ
พอมันเข้าใจ
มายังได้อยู่ครับทางด้านของบ้านเบียร์
เอาเลยมันผ่านช่วง
แตะหนีมา
มากันเรารับดิมาเลยรับดิ
ไปคนเดียวการเล่นให้น้องก่อนดิเราฝากน้องได้
บอล ให้มาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข11
เกินไป เล็กไม่เหมาะที่จะเล่น ก็ให้มาเรียน
แล้วจิ้มคืนมาลูกนี้ธนชาติเปิดยาวๆมาบอลออกไปเสียก่อนครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพักก่อน
ได้เป็นบอลทุ่มกันด้านบ้านเบียร์ FC
วายเกมเขาไหวแม่ เยี่ยมพอสเยี่ยมมาก
โดนเคี้ยวมา บอลของด้านบ้านเบียร์ FC ครับ
มาเข้าดิเข้าเลย
ให้มาลูกนี้ ยัดมายังติดทางด้านของธนเดช เขี่ยออกมาก่อนครับ
บอสไปเล่นกองกลางบอส
บอลทุ่ม ด้านทีมงานของบ้านเบียร์ FC
ไปเล่นกองกลางเลย
เ
มาไปเลยมาไปเลย
แต่เดชเคลียร์มาเอาแล้วครับรุ่นเดียวครับของทางด้าน
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ทางวิทยวัฒน์
ยิงยิง
แก็บลูกนี้โห
หา หา
ยังไม่ได้ครับทางด้านของบวรแล้วเราใส่ด้วยซ้ายลูกนี้แม่
ไปเลยรอ ดีแล้วดีแล้ว
หลุดออกไปครับ
หาไป
เยี่ยมเยี่ยมบอสยืนเต็มยืนกองกลางเลยพี่ยืนคู่หน้าเลยพี่ยืนคู่หน้าเลยบอสยืนกองกลาง ไม่มัน
เอากันเลยสั้นๆมา
เลยว่าพี่ตู่ทำอะไรอันนี้
เปิดยาวๆมาลูกนี้ครับ บอลหลุดออกไป ได้เป็นบอลของทางด้าน
ไหวเปล่า
บานเบียร์ FC ครับเป็นบอลทุ่มเข้ามา
อีกไม่กี่นาทีเอง
ไม่ถอยไม่ถอย
ตอกส่งมาลูกนี้ผู้รักษาประตูรับได้ครับ
ขึ้นเลย
ธนชาติยาวๆมาลูกนี้แม่หลุดออกไปครับได้ลูกทุ่มของทางด้านบ้านเบียร์ FC
ไหวเปล่า
เตะไม่ตรงยกมือขอโทษเลยขอโทษใครเตะตรงก่อน
ไหวเปล่า ไม่ไหวแล้วเหรอไม่มีตัวแล้วดิ ยืนเฉยๆ 2 นาทีเอง
ไหลเข้ากลางมาครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข 11
สองทีเองลูกทนหน่อยทนหน่อยนาทีเดียว
ไม่ต้องวิ่งแล้ว 2 นาทีเอง
แล้วออกมาอยู่ที่ทางด้านของ
แม่งปืน
เลโอ เลนสั้นๆ
หน้าเลยมา หน้าเลยหน้าเลย
ให้ออกมาครับทางด้านของบ้านเบียร์ FC โยกมาเสาสองได้หรือไม่ครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข21แล้วซัด
ไปเลยขึ้นหน้าเลย
หลุดออกไปครับได้ลูกเตะแบ็คขึ้นมา ทางด้านของบวร
พอ
Academe ครับได้ลูกเตะแบ็คครับ แล้วเรียบร้อยครับแม่เป็นผู้เล่นหมายเลข19ครับ หนีขึ้นไปก็เป็น5-0เลยกันไปครับทางด้านของบวร Academe
ขึ้นไปเลย
ให้ออกมาลูกนี้แม่บอลโดนดักได้ครับไหลต่อมา คืนกลับมาลูกนี้บอลหลุดออกไปครับได้ลูกเขาได้คิกครับทางด้าน บัตเบลซี่ ยัดมาลูกนี้แม่ผ่านหลุดออกไปครับ ยังได้เป็นบอลทุ่มครับทางด้านของบ้านเบียร์ เปิดมาลูกนี้ได้ผู้เล่นหมายเลข19แล้วเรียบร้อยเลยครับแม่หนีขึ้นไปครับเป็น6-0แล้ว หมดเวลาการแข่งขันครับเป็น3คะแนนครับของ